สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมูก็มี Lip and Cheek จาก Baby Bright นะคะ มาแนะนำนะคะเป็น Lip and Cheek Favorite Set นะคะ นี่ก็เป็นเซตเฉพาะช่วงวาเลนไทน์นี้เลยนะคะ ก็คือโทนสีชมพูนะคะ ชื่อว่า Joyful Pink นะคะ ก็คืออันนี้นั่นเองก็จะเป็นโทนสีชมพูหวานๆนะคะ ส่วนอีกเซตหนึ่งนะคะก็เป็น Happy Peach นะคะ ก็จะเป็นโทนสีส้มนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวโมจะลอง swatch สีให้ดูนะคะว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจาก Lip and Cheek Matte Tint ก่อนนะคะ ก็อันนี้เนี่ยเป็นลิปสีในตำนานเลยนะคะ ที่มียอดขายมากกว่า 10 ล้านแท่งนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่มิวชอบมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นรุ่นที่ไม่แห้งไม่ตกร่องนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ สีชมพูเนี่ยก็มาในเบอร์ 05 นะคะ Just Peach ค่ะ นี่ โอ้ย ในข้อมือเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ พอได้ไหม ส่วน โทนสีส้มเนี่ยมาในเบอร์ 13 นะคะ ชื่อว่าโกจิค่ะ สีส้มเดี๋ยวเราจะสวอชไว้ฝั่งนี้แล้วกัน ทำไมสวอชมันยากกว่าแบบที่เราเคยดู นี่ค่ะ แท่งต่อไปนะคะ ก็คือ Lip and Cheek Velvet Cherry Blossom นั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของดอกซากุระด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะช่วยให้ริมฝีปากของเรานะคะ ไม่หมองคล้ำโทนสีชมพูนะคะ มาในนามของ Dry Sakura นะคะ เบอร์ 03 ค่ะ ส่วนสีส้มยูสุทีค่ะ เบอร์ 01 นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ทำไมมันถึงแบบ ไม่มาตรงสุดนี้นะ จะดาน สองแบบนะคะ ขออภัยในความสวอชไม่สวยเหมือน ปกติที่เขาทำกันนะคะ ต่อไป Lip and Cheek Color Stain Essence ค่ะ นี่สูตรนี้เนี่ยเป็นแบบสูตรที่ผสมน้ำตบนะคะ ซึ่งจะทำให้ปากเราเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ เป็นน้ำตบที่สกัดมาจากสาเกค่ะ ก็จะทำให้ปากเราเนี่ยฉ่ำวาวแล้วก็ชุ่มชื้นตลอดวันเลยค่ะ สีชมพู มาในนามของ Beach Pink นะคะ เบอร์ 09 นะคะ ส่วนสีส้มก็คือ Salmon นะคะ เบอร์ 02 ค่ะ นี่ค่ะ ทำไมอ่ะ นี่ค่ะ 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 อันนี้เป็นโทนสีชมพูนะคะ ส่วนอันนี้เป็นโทนสีส้มค่ะ ส่วนแท่งสุดท้ายนะคะ ก็คืออันนี้นั่นเอง Lip Glow Treatment นั่นเองค่ะ ลิปบำรุงริมฝีปากเข้มข้นเลยนะคะ สีชมพูเนี่ยก็ชื่อ Joyful Pink นะคะ เป็นเบอร์ 01 นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ย ก็คือ Happy Peach เบอร์ 02 นะคะ รุ่นนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าพิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าเป็น Limited ด้วยนะคะ มีขายเฉพาะในเซ็ตแบบนี้เท่านั้นค่ะ ก็จะเป็นลิปบำรุงริมฝีปากแบบเข้มข้นเลยนะคะ สามารถใช้ก่อนทาสีอันอื่นก็ได้ หรือว่าจะทาทีหลังเพื่อเคลือบให้แบบเกิดมิติเงางามก็ได้ค่ะ ใสๆแบบมองไม่เห็นเลยค่ะ จะเป็นออกชมพูอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ลิปใสฉ่ำวาวเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวโมจะลองมาทาบนปากเราให้ดูเลยแล้วกัน งาม ก็จะดูริมฝีปากเห็นไหมคะ ก็จะดูชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็มีมิติมากขึ้นด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะโมก็ได้สวอชสีให้ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สาวๆคนไหนนะคะ ชอบโทนสีชมพูหรือโทนสีส้มนะคะ ก็รีบไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย